แด่คุณพระรัตนตรัย กราบถวายความรำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความนับถือท่าน พระ วชิรวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโรเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสเพื่อนภิกษุสามเณรทุกรูป ก็เจริญพรมายังญาติโยมผู้มีบุญกุศลทุกท่านเนาะ ทุกวันเราก็ได้มา ใส่บาตร เรียกว่ารักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำ ทุกวันก็ได้รับฟังธรรมะ จากครูบาอาจารย์ได้สลับสับเปลี่ยน ไม่ให้ข้อคิดข้อธรรมเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของเรา ให้ได้ตื่นรู้เบิกบานตามแนวทาง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้มา ตั้งแต่เบื้องต้น วันนี้ก็จะได้ขอ อาราธนายกเอาพระธรรมคำสอนที่หลวงปู่มั่นได้แสดงไว้ ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้มาเรียบเรียงไว้ในหนังสือ ซึ่ง เป็นธรรมเทศนาทั้งสามการ เรียกว่าในสามการนี้ เรียกว่าเป็นทาง ถึงวิมุตติธรรมทั้งสิ้น พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสามการ มีความสำคัญยิ่ง อันพุทธบริษัทควรสนใจเป็นพิเศษก็คือ ปฐมโพธิกาล ได้ทรงแสดงธรรม แก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แห่งเมืองพาราณสีเป็นครั้งแรก เป็นประถมเทศนาเรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เบื้องต้น ทรงยกส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรเสพขึ้นมาแสดงว่า ทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่พึงเสพ คือกามสุขัลลิกาและอัตตกิลมัฏฐา อธิบายว่า กามสุขัลลิกาเป็นส่วนแห่งความรัก อัตตกิลมัฏฐาเป็นส่วนแห่งความชัง ทั้งสองส่วนนี้เป็นตัวสมุทัย เมื่อผู้บำเพ็ญตบะธรรมทั้งหลายอาศัยอยู่ ซึ่งส่วนทั้งสองนี้ ชื่อว่ายังไม่เข้าทางกลาง เพราะเมื่อบำเพ็ญเพียร พยายามทำสมาธิ จิตสงบเต็มที่ก็ดีใจ ครั้นเมื่อจิตฟุ้งซ่านรำคาญก็เสียใจ ความดีใจนั้นก็คือกามสุขัลลิกา ความเสียใจนั้นคืออัตตกิลมัฏฐา ความดีใจก็เป็นราคะ ความเสียใจก็เป็นโทสะ ความไม่รู้เท่าในราคะโทสะ ทั้งสองนี้เป็นโมหะ ฉะนั้นผู้ที่พยายามประกอบความเพียรในเบื้องแรก ก็ต้องกระทบส่วนสุดทั้งสองนั้นแลก่อน ถ้าเมื่อกระทบส่วนสองนั้นอยู่ก็ชื่อว่าผิดอยู่ แต่ก็เป็นธรรมดาแท้ทีเดียว ต้องผิดเสียก่อนจึงจะถูก แม้พระบรมศาสดาแต่ก่อนนั้น พระองค์ก็ผิดมาเต็มที่เหมือนกัน แม้พระอัครสาวกทั้งสอง ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนแล้วทั้งสิ้น แม้สาวกทั้งหลายเหล่าอื่นๆ ก็ผิดมาแล้วทั้งนั้น ต่อเมื่อพระองค์มานำเนินทางกลาง ทำจิตอยู่ภายใต้ร่มโพธิพฤกษ์ ได้ญาณสองในสองยาม เบื้องต้นในราตรี ได้ยามที่สามกล่าวคือ อาสวัคยญาณในยามใกล้รุ่ง จึงได้ถูกทางกลางอันแท้จริง ทำจิตของพระองค์ให้พ้นจากความผิด กล่าวคือส่วนสุดทั้งสองนั้น จึงพ้นจากสมมุติโคตรสมมุติชาติ สมมุติวาทสมมุติวงศ์ และสมมุติประเพณี ถึงความเป็นอริยโคตรอริยชาติอริยวาทอริยวงศ์ และอริยประเพณี ส่วนอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้น ก็มารู้ตามพระองค์ ทำให้ได้อาสวัคยญาณพ้นจากความผิดตามพระองค์ไป ส่วนเราผู้ปฏิบัติอยู่ในระยะแรกๆ ก็มีผิดพลาดเป็นธรรมดา แต่เมื่อผิดก็ต้องรู้เท่า แล้วทำให้ถูก เมื่อยังดีใจเสียใจ ในการบำเพ็ญกุศลอยู่ ก็ชื่อว่าตกอยู่ในโลกธรรม จึงเป็นผู้หวั่นไหว เพราะความดีใจเสียใจนั่นแหละ ชื่อว่าความหวั่นไหวไปมา อุปันโนโคเมโลกธรรมจะเกิดที่ไหน เกิดที่เราโลกธรรมมีแปด มรรคเครื่องแก้ก็มีแปด มรรคแปดเป็นเครื่องแก้โลกธรรมแปดฉะนั้น พระองค์จึงทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา แก้ส่วนสองได้แล้ว ก็เข้าสู่อริยมรรค ตัดขาดจากกระแสโลก ทำใจให้เป็นจาโคปฏินิสสโคมุตติอนาลโย สละ สลัด ตัดขาด วางใจ หายห่วง รวมความว่าเมื่อส่วนสองยังมีอยู่ในใจผู้ใดแล้ว ผู้นั้นก็ยังไม่ถูกทางกลาง เมื่อมีผู้มีใจพ้นจากส่วนสองแล้ว ก็ไม่หวั่นไหว หมดธุลีเกษมจากโยคะ จึงว่าเนื้อความแห่งธรรมจักรสำคัญมาก พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรนี้ ยังโลกธาตุให้หวั่นไหว ก็จะไม่หวั่นไหวได้อย่างไร เพราะมีใจความสำคัญอย่างนี้ โลกธาตุก็มิใช่อะไรอื่น คือตัวเรานี่เอง ตัวเราก็คือธาตุของโลก เพราะจิตพ้นจากส่วนสองธาตุของโลกจึงหวั่นไหว หวั่นไหวเพราะจะไม่มาก่อธาตุของโลกอีก ต่อมามัชฌิมาโพธิการ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในชุมชนพระอรหันต์ 1,250 รูป ณ พระราชอุทยานเวลุวัน กลันทกะนิวาปสถานกรุงราชคฤห์ ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานาสาสนัง พึงเป็นผู้ทำจิตให้ยิ่ง การที่จะทำจิตให้ยิ่งได้ ก็ต้องเป็นผู้สงบระงับ อิจฉาโลภะสมาปันโน สมโนกิงภวิสติ เมื่อประกอบด้วยความอยากโลภหลงอยู่ แล้วจะเป็นผู้สงบระงับได้อย่างไร ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ คือปฏิบัติพระวินัยเป็นเบื้องต้น และเจริญกรรมฐานตั้งต้นแต่การเดินจงกรม นั่งสมาธิ ทำให้มากเจริญให้มาก ในการพิจารณามหาสติปัฏฐาน มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นเบื้องแรก พึงพิจารณาส่วนแห่งกาย คือพิจารณาโดยอาการคาดคะเนว่า ส่วนนั้นเป็นอย่างนั้น ด้วยการมีสติสัมปชัญญะไปเสียก่อน เพราะเมื่อจิตพิจารณาอย่างนี้ใจไม่ห่างจากกาย ทำให้รวมง่าย เมื่อทำให้มากในการบริกรรมสวนะแล้ว จะเกิดขึ้นซึ่งอุคหนิมิต ให้ชำนาญในที่นั้นจนเป็นปฏิภาค ชำนาญในปฏิภาคโดยยิ่งแล้ว จะเป็นวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาจนเป็นวิปัสสนา อย่างอุกฤษ ทำจิตเข้าถึงฐีติภูตังดังกล่าวแล้วในอุบายแห่งวิปัสสนา ชื่อว่าปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วโมกขัง จึงจะข้ามพ้นจากโลกชื่อว่าโลกุตตรธรรม เขมังจึงเกษมจากโยคะ เครื่องร้อยรัด ฉะนั้นเนื้อความในมัชฌิมาเทศนาจึงสำคัญ เพราะเล็งถึงวิมุตติธรรม ต่อมา เป็นโอวาทครั้งสุดท้ายปัจฉิมโพธิการ ทรงแสดงปัจฉิมเทศนาในที่ชุมนุม พระอริยสาวกณพระราชอุทยานสาลวัน ของมัลลกษัตริย์กรุงกุสินารา ในเวลาจวนจะปรินิพพาน ได้กล่าวไว้ว่า หันทธานิอามันตยามิโวภิกขเว ปฏิเวทยามิโวภิกขเวขยะวยธัมมาสังขาระอัปปมาทีนะสัมปาทีทะ เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงเป็นผู้ไม่ประมาทพิจารณาสังขารที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เมื่อท่านทั้งหลายพิจารณาเช่นนั้นจักเป็นผู้แทงตลอด สังขารนี่มันเกิดขึ้นที่ไหน อะไรเป็นสังขาร สังขารมันก็เกิดขึ้นที่จิตของเรานี่เอง เป็นอาการของจิต ทำให้เกิดขึ้นซึ่งสิ่งสมมุติทั้งหลาย สังขารนี้แลเป็นตัวสมมุติบัญญัติในโลกทั้งหลาย ความจริงในโลก หรือธรรมธาตุทั้งหลาย เขามีเขาเป็นอย่างนั้น แผ่นดิน ต้นไม้ ภูเขา ฟ้า แดด เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรเลย ตลอดจนตัวตนมนุษย์ก็เป็นธาตุของโลก เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่เลย เจ้าสังขารตัวนี้เข้าไปปรุงแต่งว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่ จนหลงกันว่าเป็นจริง ถือเอาว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเสียสิ้น จึงมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้น ทำจิตดั้งเดิมให้หลงตามไป จึง ได้เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายไปไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอเนกภพอเนกชาติ เพราะตัว สังขารนั่นแหละเป็นเหตุ พระองค์จึงทรงสอนให้พิจารณาสังขารว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา ให้เป็นปรีชาญาณชัดแจ้ง เกิดจากผลแห่งการเจริญปฏิภาคเป็นส่วนเบื้องต้น จนทำจิตให้เข้าภวังค์ เมื่อกระแสแห่งภวังค์หายไป มีญาณเกิดขึ้นว่านั้นเป็นอย่างนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เกิดขึ้นในจิตจริงๆ จนชำนาญเห็นจริงแจ้งประจักษ์ ก็รู้เท่าทันสังขารได้ สังขารก็จะมาปรุงแต่งให้จิตกำเริบอีกไม่ได้ ในคาถาว่าอากุปปังสัพพธัมเมสุ เยยะธัมมาปเวสสันโต เมื่อสังขารปรุงแต่งจิตไม่ได้ แล้วก็ไม่กำเริบขึ้นมาอีก รู้เท่าธรรมทั้งปวง สันโตก็เป็นผู้สงบระงับ ถึงซึ่งวิมุตติธรรมทั้งปวง เราท่านทั้งหลายที่ได้มาเจริญรอยตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ได้พร่ำสอนก็เพื่อให้จิตใจของเรานี่สูงขึ้น เพื่อได้ปล่อย ได้ละได้วาง โลกธรรมทั้งหลาย เมื่อเรา ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วก็ควรที่จะเพ่งเพียรพินิจพิจารณา ให้จิตนี้เห็นตามความเป็นจริง เพื่อจะได้ยกจิตของเรานี้ให้พ้นจากความ โลภโกรธหลง เพื่อจะได้ถึงวิมุตติสุข โดยพระธรรมเทศนาทั้งสามการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นได้ยกมาแสดง หลวงพ่อได้ยกมาเรียบเรียงในหนังสือมุตโตไทยได้ยกขึ้นมาแสดง ให้เราได้ น้อมเข้ามาสู่จิตสู่จิตสู่ใจว่าเรานี้ ประพฤติปฏิบัติไปถึงไหน มีขั้นอะไรขั้นตอนอะไรบ้างยังมีสุขยังมีทุกข์ยังหลงติดอยู่ในสุขในทุกข์ไหม ให้เราได้พินิจพิจารณา เมื่อสิ่งใดที่ยังค้างค้างอยู่ก็ขอให้เราได้เพียร บำเพ็ญเพื่อการละการวางเพื่อจะได้นำตนให้ถึงสุขต่อไป ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้จงมารวมเป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยนำส่งให้เกิดมีสติปัญญาญาณ มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเพื่อนำตนให้ถึงให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวถึงพระนิพพานจงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สา